สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำถ่ายทำวิดีโอ ในการทำก๋วยจั๊บนะก็แช่น้ำเนาะพี่น้องหั่นผักก่อนเนาะ หั่นผักก่อนเนาะนะคะ หั่นผักเสร็จก็จะแช่น้ำเนาะ ตอนนี้ก็จะ จริงๆเด็กน้อยนะเขาจะชอบกินอะไรที่ ต้องใช้วิธีหลอกล่อหน่อย <laughs> อาจจะไม่กินผักโดยตรงเนาะเอาอาจจะไปใส่ในข้าวต้มหรือก๋วยจั๊บหรือก๋วยเตี๋ยวอะไรเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจังสีมากินผักเนาะ เพราะเป็นธรรมดาที่เด็กน้อยเพิ่นจะบ่ค่อยกินผักเนาะ เราก็ต้องมีวิธีทำให้เด็กเขาอยากกินผักด้วยวิธีต้มหรือผัด ก็ว่าไปเนาะนี่ก็จะแกงเอ่อจะทำก๋วยจั๊บใส่ฟักทอง ใส่ผักรวมในก๋วยจั๊บหรือผัดกะเพราทำสองอย่างเนาะพี่น้องนะคะ แล้วก็ไข่ดาวนะคะ ไล่แมงวันตัวพี่น้องแมงวันหลาย จริงๆแล้วเราจะใช้มีดบางๆเนาะแต่ว่ามีด มีดเราน่าจะอยู่ทุ่งนาดวงหนึ่งอยู่ในบ้านอีกหลังหนึ่งอีกดวงหนึ่งเนาะ บ้านบ้านตึกเนาะ <laughs> อันนี้เป็นครัวของบ้านหลังใหญ่เนาะน้องหอมไปทำหน้าบ้าน เพราะว่าฝนมันตกเนาะทีนี้ก็แต่เวลาทำกับข้าวจะมาทำหลังบ้านเนาะแต่ว่าเวลาเรานอนเราอาศัยเราจะอยู่ตรงโน้นนะคะ เพราะว่าแมงวันมันหลายเนาะพี่น้องนะคะ เราก็จะทำวิธีผัดกะเพราเนาะฟักทอง หรือก๋วยจั๊บใช้ผักร่วมกันได้เลยนะคะพี่น้องใช้ผักร่วมกันได้เลย บางที่กะเด็กหน่อยเขากระเบื่อเนาะอาหารที่ทอดไข่อันนั้นอันนี้กินบังคับกินผักเขาไม่อยากกินนะแต่ถ้าเราทำก๋วยจั๊บทำอะไรเนี่ยทำเป็นหมูกระทะเนื้อย่างเงี้ยเขาจะกินรวมกันให้เราเนาะพี่น้องดูนี่ก็จะเป็นเส้นก๋วยจั๊บเนาะนะคะเนี่ยก็จะไปต้มก๋วยจั๊บให้เพื่อนกินแต่ก่อนนี่ก็ขายก๋วยจั๊บขายก๋วยเตี๋ยวเด้พี่น้องขายข้าวผัดขายผัดกะเพราขายหมดทุกอย่าง จนว่าลูกเรียนจบหมดแล้วล่ะพี่น้องเลยเศร้าขายเนาะเมื่อยแล้วก็ต้องอยู่บ้านเลี้ยงหลานเนาะทีนี้ก็มาทำ YouTube เนาะทีนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไร <laughs> รีวิวรีวิวเรื่องทำกับข้าวหรือการไปเที่ยวเนาะพี่น้องให้มันม่วนๆสนุกสนานดีกว่าเนาะนะคะนี่มันก็จะเป็นผักรวมเนาะแครอทแครอทแล้วก็จะบำรุงสายตาเด้อแครอทนี่สิ่งดีๆคือบำรุงสายตาได้นะคะแครอทก็จะใส่ผักบรอกโคลีแล้วก็ผักกะหล่ำขาว อ่าถ่ายวิดีโออยู่ค่ะคุณยาย หมามันผูกบ่บ่ผูก ผูกมันหายหมาบ้านข้างๆเขาบ่ค่อยผูกเพราะว่า ผูกแล้วเขาจะอยากหาย ย่างไปโลดมันบ่แล่นใส่ดอกไปหน่อยมันอยู่อยู่นั่น นะคะทีนี้ก็จะมีไข่ดาว ไข่ดาวแล้วก็ผักกะเพราแล้วก็จะมีหมูบดเนาะ แล้วก็จะมีก๋วยจั๊บ ใส่หมูบดแล้วก็ไข่เหมือนกันเนาะจริงๆมีมีหมูยอ จริงๆมีหมูยอแต่ว่า กินมดนี่จาก ถ่ายวิดีโอถ่ายถ่ายถ่ายเฮ็ดงานเฮ็ดงาน ได้ปัญหามาเห็นยังเฮ็ดงานในโทรศัพท์ก็เลยบอกว่าถ่ายวิดีโอ อ่า แล้วทีนี้อ่ะแต่ของว่าจะเก็บอ่าเอาเอาตับไก่มาเนาะ ได้ยิบผิดพี่น้อง ยิบผิดเนาะ เป็นเห็ดเพิงขมอ่ะทีนี้ เพิงขมกับเพิงขมแหละ ฝนตกเป็นสิล่ะ ก็จะเป็นเห็ดเพิงเนาะเห็ดเพิงที่แค่แค่เก็บมาไว้อะ จริงๆก็ต้องแช่น้ำก่อนนะ แช่น้ำเอาไปแช่น้ำนี่เห็ดเพิงนี่พี่น้องมันเป็นบักขามเลยนี่ เห็ดเพิงเนาะ จะเอาไปแช่น้ำแล้วก็ไปใส่ในกระต้ม ก๋วยจั๊บแล้วก็ผัดกะเพรา เอาไปแช่น้ำ เก็บไว้ไม่จะดอกหน่อยๆงามๆเลยพี่น้องนี่หนึ่งไว้ แล้วก็ใส่ช่องฟิต แล้วก็จะมี ซอสอุปกรณ์เราครบเนาะนะคะทีนี้ก็ มีหมูบด มีหมูบด จะมีหมูบด เพื่อไปทำการต้มหรือว่าผัด เดี๋ยวถ้าพันก๋วยจั๊บออกมาแล้วก็จะมาชวนพี่น้องกินในคลิปช็อตเนาะ แต่ก็ทำการผัด ผัดเนาะพี่น้องนะคะ จะทำการผัดนะคะ เนี่ยเขาจะไปโรงเรียนแล้วเนาะ เราก็จะทำให้เขากินทั้งวันนั่นแหละเพราะว่าวันหยุดเนาะ วันหยุดให้เพื่อนกินอาหารนี่สิแหละ ง่ายหน่อย เพราะว่าถ้าไม่ใช่วันหยุดก็รีบเร่งเนาะนะคะ รีบเร่งก็จะไม่มีเวลาเขาก็จะไปโรงเรียนเนาะ ก็ฝนมันตกจะมันเสาร์สิเขาก็จะไม่มีเวลาฮะให้หอมก็จะล้างน้ำนะคะล้างน้ำก่อน ล้างน้ำก่อนเด้อ ล้างน้ำเปล่าก่อน ล้างน้ำทุกอย่างนะ ล้างน้ำเสร็จแล้วค่อยเอาออกมาเนาะแมงวันก็โอ้ยเนาะ ฝ่าวเฮ็ดฝ่าวแล้วเจ้าพี่น้องแมงวันหลาย แล้วก็จะเป็นผัดผักรวมเนาะ ผัดผักรวมให้เขา เดี๋ยวก็จะไปเก็บ ใบกะเพราเนาะแล้วนี้ก็จะเอาหมู หมูกับอ่า กับเห็ดเผิ่งขมเนาะข้าวหอมเอาถุงขาวซ่อนข้างในอยู่ด้วยพี่น้อง แช่น้ำไว้เนาะเดี๋ยวก็เอามาใส่เป็น องค์ประกอบเนาะแล้วก็จะมี เส้นก๋วยจั๊บ นะคะ มาไว้เนาะสำหรับเตรียมต้มเนาะเนี่ยเส้นก๋วยจั๊บเส้นเล็กๆเด้อพี่น้องมันจะเป็นก๋วยจั๊บยวน แล้วก็เอาไข่มา เป็นไข่ดาวแล้วก็ไข่ใบก๋วยจั๊บเนาะเพราะว่ากินสองคนกับหลาน เฮ็ดหลายๆมันก็บ่เบิดเดี๋ยวจะเฮ็ดกินคาบใหม่เฮาก็เฮ็ดหลายกว่าเก่าเนาะจะกินเวลาหน้าเราก็จะทำเยอะๆหน่อย นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ อ่า หลังฝนตกเนาะพี่น้องในครัวก็จะชื้นหน่อยเนาะไม่น่าทำกับข้าวเท่าไหร่เดี๋ยวน้องหอมก็จะอาจจะถ่ายตอนที่เสร็จแล้วเนาะมาให้พี่น้องได้รับชมนะคะ แล้วก็ผัดผักรวมเนาะนะคะ ผัดผักกะเพราเนาะแล้วก็อาจจะเป็น อ่าก๋วยจั๊บเนาะพี่น้องนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ที่ รับชมนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อนะคะ เดี๋ยวกะขออนุญาต ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องนะคะ เดี๋ยวจะไปผัดผักเนาะใส่หมูใส่เห็ดเผิ่งหวานเนาะนะคะ มีประโยชน์ทุกอย่างเนาะนะคะ ฝากกด ไลค์กด Subscribe ให้เจ้าของบ้านเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องข้าวหอมนฤมล Channel นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย ขอทุกท่านมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ